สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ ทุกครั้งที่ทุกท่าน ได้มารับชมรับฟังโหรวิศวะและทีมงานดวงมงคลชีวิต ก็จะมีข่าวสารดีๆเกิดขึ้นกับช่องทางนี้เสมอ และที่สำคัญนะครับ เราก็ขอขอบคุณ 34,000 ท่านที่กรุณามาเป็นเพื่อนกัน 2. เราก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ ที่ เป็นสมาชิก ส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เราครับ สามารถที่จะปรับปรุงอะไรหลายๆอย่าง ก่อเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆนั่นเอง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้ ผมนะครับจะมารับสมัคร ผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้หรือสนใจในศาสตร์แห่งการคำนวณ สูตรของปฐมบรมครู 3 สูตรด้วยกัน ผมจะเปิดรับสมัครนะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 รับ 50 ท่านนะ 50 ท่านอย่าลืม สอนฟรี ให้คุณเอาหัวใจดวงน้อยๆของคุณนะครับ มาเรียน พึงเป็นน้ำที่ไม่เต็ม รับไปเถอะครับ แล้วก็ผมจะประกาศรายชื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 การสมัครคือเลื่อนลงข้างล่างคลิปเนี่ยครับ แล้วกดเข้าไปสมัครได้เลย เพียงคุณส่งชื่อกับเบอร์โทร เท่านี้เองครับ แล้วก็ผมจะดึงคุณนะครับไปช่องทาง LINE แอด เพื่อที่จะส่งข่าวสารกันเรียนผ่าน Zoom นะ อย่าลืมนะครับ อย่างที่สอง คุณจะได้รู้ว่า ลาภะของดวงชะตาของคุณ เป็นที่มาที่ไปอย่างไร แล้วลาภะมันเกี่ยวอะไร มันแปลว่า โชค สิ่งที่คุณได้มา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ มันคือเราครับ ต้องตามหาโชคของเราให้เจอ ส่วนเลขมงคลทั้งโลกใบนี้ครับ เป็นองค์ประกอบจริงๆ ไม่มีอะไรดีเท่าลาภะคุณ คุณนั่นแหละครับ จะได้รู้ว่ามาเรียนกับโหรวิศวะเรียนฟรี แล้วว่าจะตามหาโชคเราอย่างไร มันถึงจะถูกต้อง บางครั้งคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย มีช่องลาภะเยอะแยะมากมาย ผมบอกว่า คุณโชคดีขนาดนี้ พึงใช้เกิดประโยชน์ บางท่าน โอ้โห ไม่มีก็ต้องหาวิธีให้เจอ เพราะถ้าเกิดคุณมาความสนใจหรือสายเสี่ยงโชค เสี่ยงลอตเตอรี่นะ ต้องหา เพราะมันคือโอกาสของคุณ มาเรียนแล้ว คุณจะได้อะไรดีๆเกิดขึ้น และสิ่งสำคัญ ข่าวสารสุดท้าย ผมจะเปิดสอนลูกเต๋าพยากรณ์ฟรี รับประมาณ100ท่าน ประมาณก่อนนะครับ สอนฟรี แต่เดี๋ยวเราขอเวลาหาสถานที่ให้ได้ก่อน แล้วก็อาจจะต้องประกาศ การเรียนฟรีเนี่ย เวลาเราไปหาสถานที่ เราก็ต้องมีค่าเช่า เดี๋ยวยังไงเราอาจจะประกาศใครต้องการเป็นสปอนเซอร์นั่นแหละ พูดตรงๆ ค่าแรงไม่คิดหรอกครับ เอาหัวใจไป เพราะว่าช่วงเนี้ย ผมอยากให้คนมีอาชีพติดตัว วันนี้เรียน เราอาจจะได้ไปใช้ในวันข้างหน้า หรือเพื่อมาประยุกต์ใช้ในบางสิ่งที่เราตัดสินใจเองไม่ได้ วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในดวงมงคลชีวิต สวัสดีครับ